แฟนละครไม่อิน อายุห่างราวรุ่นแม่เปิด6ละครพระเอกเด็ก หวังดันให้เล่นประกบคู่ตัวแม่ห่างกว่า 10 ปีความบันเทิงหน้าจอไม่ได้มีแต่ละครแนวหนุ่มใหญ่กินหญ้าอ่อน แบบชายกลางกับพจมาน คุณภาคกับดาวพระศุกร์ คุณนายกับดอกโศก อาเดียวกับสลักจิต แต่ยุคนี้ที่กำลังมาแรงกลายเป็นเทรนด์ละครที่โดนใจบรรดาแฟนละครวัยอาจุม่าเอามากๆ ก็คือละครแนวนางเอกกินเด็ก หลังจากที่เคยเห็นแนวนี้ในละครเกาหลีอยู่บ่อยๆ ชวนให้สาวใหญ่วัยพี่ป้านาอากระชุ่มกระชวยหัวใจ ตอนนี้ละครไทยก็เอากับเขาด้วย โดยช่วงที่ผ่านมามีละครแนวกินเด็กที่ลงจอไล่ๆกันมา2เรื่องซ้อนๆ เรื่องแรกเลยก็ขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอ ทางช่องวันที่ใช้บริการอดีตนางเอกเก่าที่ห่างจอกับการเป็นดารานำไปกว่า 8 ปี อย่างหนึ่งแอฟ-ทักษอรในวัย 40 ปี มาประกบกับพระเอกดาวรุ่งพุ่งแรง ต่อ-ธนภพที่อายุ 26 ปี เป็นละครโรแมนติกแฟนตาซีข้ามภพทะลุมิติที่ดูกันเพลินๆฟินเบาๆ 2 เรื่องที่ 2 ก็จากศัตรูสู่หัวใจทางช่อง7สีที่ซุปตาอั้ม-พัชราภาวัย 41 ย่าง 42 คัมแบ็กลงจอประทาพระเอกรุ่นน้องคนเล็ก มิกค์ ทองระย้าที่อายุเพิ่งจะ 28 มาในแนวความรักความแค้นของไฮโซสาวกับหนุ่มมือปืน ลงจอไปพักหนึ่งแล้ว ถือว่าออกสตาร์ทร้อนแรงดีจริงๆ 3 ให้รักพิพากษา Dare to Love ของค่ายชนลำพีที่จับนางเอกกวักเรตติ้งประจำช่อง 3 เบลล่ารานีซึ่งอายุเพิ่งจะครบ 31 มาเป็นเจดันให้พระเอกใหม่พีกองทัพที่อายุ 19 กว่าๆยังไม่เต็ม 20 กับละครแนวสืบสวนสอบสวน 4 กะรัตรักของค่ายกู๊ดฟิลลิ่งที่อดีตนางเอกเบอร์หนึ่งซึ่งขยับขึ้นเป็นผู้จัดแอนทองประสมในวัย 44 ปีจะเคาะสนิมลงจอในรอบ 5 ปี ประกบกับพระเอกรุ่นหลานเจมส์จิรายุที่เพิ่งจะครบ 27 ปีไปไม่นาน 5 เมีย 2018 ละครเรตติ้งแรงของช่องวัน เรื่องราวรักต้องห้ามของบอสหนุ่มกับสาวใหญ่คุณแม่ลูกหนึ่งที่บีน้ำทิพย์ซึ่งอายุเพิ่งจะครบ 38 ปีไปหมาดๆมีซีนหวานๆเคมีเดือดๆกับฟิล์มธนภัทรพระเอกวัย 27 จนกลายเป็นคู่จิ้นต่างวัยที่แฟนๆเชียร์นอกจอกันเกลียวกราว 6 เกมรักเอาคืนละครดราม่าสุดแซ่บซึ่งนุ่นวรนุชนางเอกรุ่นพี่วัย 40 กะรัตรับบทสาวใหญ่ช้ำรักมาหลงรักหนุ่มไซไลน์ที่แสดงกับดาราหนุ่มรุ่นน้องจอร์จเวอาที่อายุแค่ 24 โดยมีเลิฟซีนเดือดเคมีกระจายได้ใจแฟนๆจนเรตติ้งช่อง GMM 25 พุ่งปรี๊ด